ดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว ก็พอดีจะมาสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆอยากอ่านเมื่อวาน แต่ว่าไม่สบายมากๆเลย ตอนนี้ก็ยังไม่หายนะ เสียงยังขึ้นจมูกอยู่เลย ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า อะไรที่คิดว่าจะเริ่มต้นแล้วยังไม่ได้เริ่มสักทีเนี่ยจิ๊บก็อยากจะให้เริ่มตั้งแต่ปีนี้นะคะ ถ้าเกิดรอเวลามันก็จะรออยู่อย่างนั้นไม่ไม่ดีขึ้นสักทีเนาะจะได้แบบว่า อย่างที่จิ๊บเคยบอกไว้ว่าประสบความสำเร็จวันนี้เนี่ยได้เปรียบนะคะ ได้เปรียบกว่าเราไปประสบความสำเร็จตอนโต เพราะว่าในระหว่างที่คนอื่นแบบว่าเพิ่งประสบความสำเร็จในวันนั้นเราอาจจะแบบใช้ชีวิตอย่างสบายไปแล้วก็ได้นะ ก็วันนี้มีอะไรมาให้ดูสิวขึ้นนะคะสองเม็ดนี่คือสิวขึ้นเนี่ยอยากให้คือที่จะมาอัดอะเพราะว่ามีหลายๆคนบอกว่าจิ๊บหน้าดีอยู่แล้วหรือเปล่าถึงแบบว่า ผิวใสหรืออะไรเงี้ยจริงๆจะบอกว่าไม่ใช่เป็นคนผิวดีอะไร ก็อย่างที่บอกว่าถ้าพักผ่อนไม่พอไม่สบายปุ๊บเนี่ยจิ๊บอะถ้าไม่ถ้าจิ๊บไม่สบายเมื่อไหร่อะสิวจิ๊บจะขึ้นทันทีเพราะว่าร่างกายจิ๊บแบบ ไม่แข็งแรงผิวจะอ่อนแอมากๆแล้วสิวจะขึ้นง่ายสิวเม็ดนี้ก็คือสิวอุดตันเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็เดี๋ยววันนี้จะไปหาหมอแล้วก็กดออกแล้วก็เอาในครีมโปะคือจริงๆเนี่ยรอให้หัวมันสุกแต่ว่ารู้สึกว่าแบบ หัวมันก็ใกล้ๆจะสุกแล้วเล็บลอกอยู่แล้ว แล้วแบบคือมันใกล้ๆจะสุกแล้วอะก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยวลองไปดูก่อนว่าสามารถเจาะออกได้เลยไหม ก็คืออยากจะบอกว่าสิวเนี่ยมันเป็นนะทุกคนจิ๊บใช้ครีมมาตั้งนานแล้วห้าปีแล้วแต่ก็ยังมีสิวขึ้นอยู่ไม่ได้แพ้ครีมนะคะแต่แต่หมายความว่าถ้าผิวเราอ่อนแอเมื่อไหร่เนี่ยสิวมันก็ขึ้นได้ก็เดี๋ยวมาติดตามพัฒนาการสิวเม็ดนี้ของจิ๊บเนาะว่ารอยของมันแล้วก็รอยแดงอะไรเงี้ยจะอยู่ได้นานแค่ไหนเนาะจากครีมของจิ๊บ ก็อยากจะบอกว่าอย่างที่บอกนะคะว่าครีมเนี่ยถึงจะเป็นครีมที่รักษาสิวได้แต่ไม่ได้หมายความว่า ผิวเราอ่อนแอเมื่อไหร่สิวก็จะขึ้นไม่ได้นะคะอืมตามนั้นเนาะ